วันนี้ก็จะมาวาดตัวละครที่ผมชอบกัน มีเง มีอิซังเงะ และโนเอล เรามาเริ่มอัดเส้นก็พูดคุยกัน ก็สวัสดีครับวันนี้คุณกำลังรับชมช่องภูมิอาร์ตสองสองครับปรบมือ โอเคงั้นเรามาเริ่มพูดถึงตัวละครกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาอัดเส้นตัวละครเงกันครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมาก หลังจากได้อ่านมังงะเรื่อง gokurakugai ของอาจารย์ยูโอะซางก ตอนอ่านเล่มสองออกจากเล่มแรก ผมเห็นผู้หญิงบนหน้าปกก็สงสัยทันทีว่าเธอคือใคร พอเก็บมาอ่านก็เลยรู้จักตัวละครนี้ ซึ่งอย่างไรที่ผมบอกไปอ้นตอนต้น ยิ่งยิ่งอ่านก็ยิ่งชอบครับ เงเป็นตัวละครที่ขยันขี้อ้อนกวนๆแต่ก็มีบทบาทช่วยเหลือองค์กร ให้เพื่อนอยากเอามากมากๆผมจะไม่สปอยเยอะกว่านะครับ ใครยังไม่อ่านแนะนำเลยสนุกจริงๆตอนนี้ผมอ่านถึงเล่มสี่แต่ยังไม่เก็บมาอ่านเลย อสงกลับมาวาดภาพสำหรับตอนที่ผมร่างภาพของเง บอกเลยว่ายากมาก เพราะผมงง ผมเธอดูตรงไหนบ้าง เส้นมันซับซ้อน ออกอ่านเส้นก็ยังแอบงงเหมือนเดิมครับ งั้นเรามาดูการอ่านเส้นของโอโอต่อไปนะครับ อิซังเงะโคทัตสึ จากเรื่อง Bleach ผลงานของไทโอะคุโบะ งานอิซังเงะนี้ง่ายมากเลยครับ ผมเคยวาดมาแล้วสองครั้ง สามารถไปดูได้ใน ไอ จี กับอีออก ส่วน YouTube เคยลงเป็นช็อต แล้วเหมือนกัน อิซังเงะเป็นตัวละครที่ผมชอบมาก ใจดีอ่อนโยน อ่านเส้นก็ง่าย ผมชอบลายเส้นของอาจารย์ไทโอะเหมือนกัน เพราะตัวละครใน Bleach คือแบบ ทั้งเท่ทั้งสวย ตัวละครสุดท้าย อีกตัวละครหนึ่งที่ผมจะพูดถึงคือ ฮิงาชิโนเอลหรือโนเอล จากเรื่อง Burn the Witch ซึ่งแต่งโดยอาจารย์คนเดียวกับคนที่เขียนเรื่อง Bleach เลยครับ อ่านแล้วเรื่องนี้เหมือนกันตัวละครโนเอลคือเท่มาก ทั้งสวยเก่งและต่อสู้เก่งสุดๆ ในมังงะออน ศูนย์จุดแปด นี้ผมชอบโนเอลมากจริงๆครับ โอเค กลับมาเข้าเรื่องกันออก ผมร่างรูปนี้แต่ด้วยความผิดพลาดนิดหน่อย เลยออกออกมาแบบนี้ ขอโทษด้วยครับ แต่ผมวาดตัวนี้มาสี่ครั้งแล้ว นะในอีออกขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการถมดำและสั่งเส้นครับ ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ